ทุกคนคะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวใต้แล้วก็คนที่รักงานออกแบบนะคะ ห้ามพลาดค่ะวันนี้นะคะ วันที่ 28 สิงหาคมจะมีงานใหญ่นะคะ นั่นก็คือเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ 2028 ค่ะ โดยนางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ จะมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ที่ย่านเมืองเก่าสงขลาถนนสายบุรีตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาค่ะ ซึ่งบรรยากาศงานนี้นะคะ รับรองว่าคึกคักแน่นอนค่ะ เพราะเป็นการโชว์ศักยภาพด้านงานออกแบบ และความคิดสร้างสรรค์ของชาวใต้ค่ะ ที่ผสมผสานทั้งศิลปะวัฒนธรรม และก็วิถีชีวิตพื้นถิ่น เอาไว้อย่างน่าสนใจค่ะ และสำหรับใครที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมชมนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมนะคะ ในส่วนของบรรยากาศพิธีเปิดแบบสดๆได้นะคะ ทางเพจกรมประชาสัมพันธ์ ไปกดติดตามรอได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับภาพบรรยากาศสวยๆ และกิจกรรมดีๆ จากงานในครั้งนี้ค่ะ งานดีงานใหญ่ทั้งสร้างแรงบันดาลใจและช่วยขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเราแบบนี้นะคะ ต้องช่วยกันแชร์ต่อนะคะ ชวนเพื่อนชวนครอบครัวนะคะ มาร่วมชมกันเยอะๆค่ะ